มาแล้วครับ
ครับ
ผมพูดไม่ค่อยมีน้ำหนักว่ะตู่พูดดิ บอกหมดเวลาแล้ว
ตู่คิดว่าพูด
คำเดียวกันเนี่ย
คำเดียวกันนะแต่คิดว่าพูดกับคนรักแบบ
อ่าเอาอีกทีตู่มาหายใจลึกหายใจ
สองคนแบบ
พูดคนรักว่าอะไรหมดเวลาแล้ว
ลึกก่อน
หมดเวลาแล้ว
เนี่ยเหรอ
คือตอนนี้นายกำลังเข้าสู่
โอเคโอเคโอเค วันนี้ตู่มีความสุขมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ รู้สึก รู้สึกเสียดายจริงๆที่มัน หมดเวลาแล้วจ้ะ
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
นี่นี่นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
แต่ละแต่ละคนนี่เขาแบบ
ผมอยากบอกทุกคนว่า
อะไรอย่างงี้
กูเกลียดบทเพื่อนพระเอกเว้ย
เออ
ไอ้ปอ อาจจะมีอาจจะมี restage นะครับผม
พี่แชมป์มีอะไรจะพูดไหมครับพี่แชมป์อะไร แชมป์อะไรจะพูดไหมพี่ ไม่มีอะไรครับ
ครับผม
ผมพูดคำเดียวครับไอ้พวกชะนีเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยแตม
ครับครับ
ครับผม
ผมว่า น้องๆก็ชอบความซาดิสว่ะ
นี่แหละผมชอบ อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
อะไรนะครับพี่ แน่
โอ้
แฟนเพลงผมเป็นคนแบบนี้ครับ พี่ยุคขึ้นยืนครับพี่ยุคขึ้นยืนโบกมือทุกคนครับ
โอ้
ชายฉกรรจ์อกสามศอก โอเค
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ต้อง
เราจะเข้าเพลงต่อไปยังไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกขอบคุณ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
เฮ้ยของกินตู่ Champ
เห็นเห็นของกินไม่ได้
มาเป็นของ
คือตั้งแต่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นตอนนี้ยังไม่กินอะไรเลยอ่ะ
พี่เอาซ้อนไว้นะครับอย่าให้ Champ เห็น ไว้ไกลๆกระเป๋า Champ หน่อยเออ
วันนี้ครับต้องขอบคุณครูเก้าสิบสามฟาเรนไฮต์ครับที่ทำให้พวกเราได้กลับมาร้องเพลงด้วยกันจริงๆกูดีใจมากได้กลับมาร้องพวกมึง
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงไม่คุยกับกูเลยเหรอ
เพื่อนเพื่อน
กูดีใจกับมึงด้วยก็ได้ มึงต้องเข้าใจนะมึงเป็นตัวประกอบ อันเนี้ยมึงต้องเห็นว่าเนี่ยพระเอก
ในหมู่ชะนีกูได้เป็นตัวประกอบแล้ววะ โอเค วันนี้มีสปอนเซอร์ไหมเราควรจะขอบคุณไหมเพื่อเขาจะได้รู้สึกดีกับเราแล้วก็จ้างเรามาอีก
ดีครับวันนี้ ท่องมาเป็นอย่างดีนะอ่ะคุณแต่
มาก
วันนี้ท่องมาวะ ครูเก้าสามฟาเรนไฮต์ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ๆแลคตาซอยฮะแลคตาซอยแลคตาซอยผมกินทุกวัน
ไม่ต้องพูดใช่ไหมไม่ต้องพูดโอเคโอเค ไม่ต้องพูดเขาบอกไม่ต้องพูดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยว
อ๋อไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เดี๋ยวผิด
ผิด
โอเคไม่ต้องพูด
เดี๋ยวผิด
แต่กินจริงนะ
โอเค โอเคครับ
ก็ขอบคุณ
เพลงสุดท้ายก็เป็นเพลงอะไรครับ
ขึ้นเลยแล้วกัน
อ้าวถูก
อ่ะ
มา
อ่ะโอเคโอเคฟังเพลงดีกว่า
อ่ามึงพูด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 
ก็
อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะมึงพูดแบบมึงมึงอยากพูดอะไรมึงพูดไปเลย
โอเค ได้เดี๋ยวกูพูด ไม่ใช่ ครั้ง ครั้งที่แล้วที่เราอยู่บนเวทีกันสี่คน กับครูเนี่ย
อืม
เราต้องเต้นอะไรกันจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้
เราต้องเต้นเพลงอะไรกันจำได้ไหม
อ๋อ
ผ้าเช็ดหน้าจำได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่พาชนะเหรอ
ใช่
มันเป็นช่วง
ยากแล้วอ่ะ
มันเป็นช่วงชีวิตที่
ยากลำบาก
ผมกลับบ้านผมไม่ได้บอกแม่ว่าผมไปทำอะไรมา
แย่ขนาดนั้น
ผมมาสมัครงานอยู่ครับแม่ในช่วงนั้นนะครับ
และภาพเหล่านั้นผู้คนก็อาจจะไม่ได้เห็นพวกเราทำอีกต่อไปแล้วนะครับ
และวันนี้ก็จะไม่ทำใช่ไหม
แล้วพูดทำไม แต่ว่าแต่ว่าจริงๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเนาะ
อืม
ที่ ห้าหก ปีที่แล้วที่ Love Is เราเริ่มขึ้นมาก็ทุกคนก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดแล้วก็จนถึงวันนี้ที่ที่พวกเราต่างคนก็ต่างทำอะไรของตัวเองก็ทุกคนก็ยังคง support แล้วก็รักครอบครัวเรา Love Is เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
หล่อไหม
รอ นี่ ตู่
เออ
มึงเขียนบทมาแล้วเนี่ยก่อนมึงจะมาเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
ก็ Cutto ก็ตลกไป
โอ้โห
เฮ้ยมึงว่าเพื่อนกูเป็นเพื่อนตัวตลกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยกลับบ้าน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 
นี่มึง นายเงียบดีกว่าคังอิน
เอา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 
โอ้ย มันจะมันจะไม่ได้กลับบ้านกันนะครับ
อ่ะ
ครับผม
ถึงเป็นสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับขึ้นเลยแล้วกันนะขอบคุณทุกคนนะครับ
ยาว เพลงที่เริ่มต้นทุกๆอย่างให้พวกเราครับ
เย่ ป้ายไฟตรอนครับป้ายไฟตรอน
อ้าว
มันเหมือนตรอนไงมีหลอดไฟ หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บทุกทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาพอ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ พี่นกครับ เมื่อวันที่ต้องเจ็บช้ำใจ จนใจ มันรับไม่ทัน Come on ธรรมดาที่เลยต้องไว้ วัน กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป I love you เพลิน ถ้าวันหนึ่งวันไหนในใจเจ็บจนทนดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหาย อะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง วันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่
อ่ะพี่น้อยวงพลูครับเชิญครับ พี่น้อยวงพลูมา
อย่าไปกลัวเวลาที่ฟ้าไม่เป็นใจ อย่าไปคิดว่ามัน
พี่น้อยขี่หลัง Stamp มาพี่น้อย
น้ำตาที่ไหลต้องมีไว้จางหายหากไม่รู้จักเจ็บปวดก็คงไม่ซึ้งถึงความสุขใจ ขอบคุณนะ
ขอบคุณทุกคนครับ
When it's beautiful, it's gonna rain sometime. You got to sunshine อดทนเวลาที่ฝน When it's beautiful, it's gonna rain sometime. Gotta get away, sunshine.
จับมือกันโค้งไง
อุ้ยต้องจับมือด้วย
ต้องโค้งเหรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ร้องด้วยกันอีกนะสี่คนนี้